น้อมรำลึกนึกถึงนะคุณพระบิดรพระมารดา คุณพ่อคุณแม่ผู้ก่อซึ่งกำเนิด ให้ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายได้กำเนิดเกิดมาเป็นมนุษย์ผู้ประเสริฐ ในวันนี้จึงขอน้อมรำลึกและนึกถึงครูบาอาจารย์ที่เคยประสิทธิ์นะประสาทสรรพสิ่งวิทยา ทั้งพระคาถาอาคมเลขายันตังทั้งหลาย หรือเคยเป็นทั้งครูแนะครูนำ ที่คอยบอกคอยท่องคอยจำแก่ข้าพระพุทธเจ้า หรือเป็นผู้ที่คอยสั่งนะสอนให้รู้ผิดถูก สำนึกชั่วดีเกิด ในคุณธรรมจริยธรรมนะ ในการดำรงชีพ ข้าพระพุทธเจ้าได้ อย่างมีความสำเร็จ หมดทุกข์ หมดโศก หมดโรค หมดภัย สัพพะเคราะห์ วิบากกรรมอันใด จงพินาศสูญไป และพ้นจากคำสาปแช่งทั้งปวง นำตนให้พ้นทุกข์ ประสบสันติสุขอย่างแท้จริง และดับทุกข์ได้ในที่ทุกๆ สถาน ในกาลทุกเมื่อเทอญ สาธุ สัพพะพุทธานุภาเวนะ สัพพะธัมมานุภาเวนะ สัพพะสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภะวันเต สิทธิ หรือผิดใจกันเพื่อนร่วมงาน อ่ะ คาถานี้ให้ทุกคนเลยนะ ใครท่องได้ก็เอาไปใช้ได้ ก่อนจะท่องคาถานี้ต้องรำลึกนึกถึงคุณงามความดีขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรม พระสงฆ์ บิดรมารดา ครูบาอาจารย์ และคุณตัวเองให้ดีที่เราตั้งใจนะ แล้วค่อยท่องคาถานี้ เอาว่าดังๆ นะ นะระงับทับจิต เอาใหม่ เสียงเบาไปนิดนึง เราไม่มีความก็ต้องได้นะ ทำตัวเองนะ ดังๆ นะ ใกล้จบแล้ว นะระงับทับจิต ละให้สูญไป บัดนี้ โอมเพียง สัมปติชามิ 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 ถ้าใครอัดไว้ก็โชคดี แต่ถ้าใครยังไม่อัดก็เจอกันเดือนหน้านะ มาได้ ต่อไปก็เป็นเสน่ห์แก่ตัวเอง ทำให้ตัวเองเนี่ยมีราศี ทำให้ตัวเองเนี่ยหลัก
ไม่ต้องเดินมาหาหลวงพ่อรอแป๊บหนึ่งไม่ต้องเดินมา จะได้ชุลมุน ขอให้เข้าแถวไว้โยมขอให้เข้าแถวไว้ ยืนนานรวยมาก ยืนนานๆให้รวยเป็นพันล้าน รอแป๊บหนึ่งโยมรอแป๊บหนึ่ง เพราะว่าไม่อยากให้ชุลมุน ขอให้ยืนเข้าแถวนะขอให้ยืนเข้าแถว เห็นไหมเขามาเรื่อยไปเข้าแถวโยมไปเข้าแถว โยมจ๋า เข้าแถวเข้าแถว โยมจ๋า เข้าแถวจ้า จ้าใครฟังพระอาจารย์ขอให้ร่ำรวยโยมนะ โยมที่จะเอาน้ำมนต์ไม่ต้องเดินมาโยมเข้าแถวทุกคนเข้าแถว เข้าแถวโยมเข้าแถว กันนะจราจรจะได้ไม่ติดขัดโยมที่จะมาตักน้ำมนต์หลวงพ่อขอให้ออกไปก่อนโยม ออกไปก่อนโยมนะออกก่อนจ้า ต้องขออภัยต้องขออภัยออกก่อนเนาะให้พระอาจารย์ได้อาบน้ำน้ำมนต์ให้เสร็จก่อนพระอาจารย์ให้ทุกโยมโยมแต่ขอให้อาบน้ำมนต์เสร็จก่อนเนาะ เหลือได้ตักแน่นอนโยมเหลือได้ตักแน่นอนเนาะจ้าขอความร่วมมือเนาะอนุโมทนาพุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิ ใครได้อาบน้ำมนต์ที่นี่วันนี้รวย นี่ตรงนี้โยมโต๊ะตรงนี้เลย จ้าใครจะ บูชาป้ายมงคลตรงนี้ใส่กรอบ200นะไม่ใส่กรอบ100จ้าทางนี้แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง นะทางเดียวทางเดียวให้ทางนี้ก่อนโยมให้ทางนี้ก่อนเพื่อจะได้ไม่ชนกันหลวงพ่อขี้เกียจเคลมประกันโยม <laughs> จะได้ไม่ชนกัน